สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชันสำหรับการทำบัญชีเบื้องต้นนะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า NEXTO นะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่าบริษัทของเราก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่แท่นใหม่ ในด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่า มาคลิกไปที่ข้อมูลบริษัทครับ ครับ โดยในหน้านี้จะเป็นการตั้งข้อมูลบริษัทนะครับ โดย เครื่องหมายข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการใส่โลโก้ของบริษัทนะครับ โดยที่อย่างแรกก่อนเริ่มเลย เราจะมาตั้งชื่อบริษัทก่อนนะครับ ว่าเราชื่อบริษัทอะไร นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาตั้งที่อยู่แบ่ง ที่อยู่เพื่อออกใบกำกับภาษีนะครับ ก็สามารถใส่ตั้งที่อยู่บริษัทของเราได้เลยนะครับ ว่า บริษัทเราตั้งอยู่ที่ไหน ครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะนำ กิจการที่จะขอใบกำกับภาษีนะครับสำหรับบริษัท ชื่อผู้ประกอบการนะครับ ก็สามารถใส่ชื่อ เราได้เลยนะครับ เลขทะเบียนการค้าก็สามารถใส่ได้ตามที่ ใส่ครับเลขผู้เสียภาษีนะครับ เลขผู้เสียภาษีก็ ใส่ได้เลยครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นการเซตระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับบริษัทของเราว่าบริษัทเรามีรายได้ เกิน ต้องจดทะเบียนไหมครับ ถ้าไม่ถึงก็อาจจะถ้าไม่ต้องจดก็สามารถเลิกได้ครับ รูปเลือกสามารถเลือกรูปแบบภาษีได้ครับว่าจะเป็นรูปแบบภาษีที่เป็นภาษีรวมในหรือแยกนอกครับ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มอิงตามเกณฑ์ปัจจุบันก็คืออยู่ที่ 7% ครับ วันเริ่มระบบเพื่อให้ง่ายต่อการทำบัญชีครับ ก็จะเริ่มวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2023 นะครับ เริ่มรอบบัญชีก็เป็นตามนี้ครับรอบที่ 1 เดือน 1 การบันทึกรายการนะครับ ก็จะมีให้เลือกกันว่ารายการสินค้าสำเร็จรูปเป็นแบบไหน เป็นแบบสิ้นงวดต้นงวดแล้วแต่สินค้าครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นแบบ perpetual นะครับ วัตถุดิบเช่นกันครับ ก็เป็นแบบ perpetual นะครับ การตีราคาสินค้าสำเร็จรูปเราใช้วิธีเป็น FIFO นะครับ ตีราคาวัตถุดิบคงเหลือก็ใช้เป็น FIFO นะครับ Lock transaction นี่ใช้สำหรับป้องกันไม่ให้ มาใส่นะครับ ข้อมูลธนาคารนี้ใส่เพื่อที่จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ได้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเราก็จะมากดเครื่องหมายติ๊กถูกด้านบนนี้ครับ สาขานะครับใส่สาขาใหญ่สำนักงานใหญ่ก็จะเป็น 0000 นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น กดเครื่องหมายติ๊กถูกข้างบนนะครับ และกดตกลง นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการตั้งข้อมูลบริษัทของเรานะครับ ตอนนี้ขอบคุณครับ